สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนี้ผมจะเดินลงบันไดนะฮะ จะไปยังที่ห้องของผมที่นอน ตอนนี้น้ำดำมากนะ วันที่ ยี่สิบ แล้วครับ ตัวนอนมากมายฮะที่ลอยออกจากห้อง ซึ่งไม่ได้เข้าไปดูในนั้นหลายวัน มีทั้งหนอนและกลิ่นเหม็นนะฮะ นี่ครับห้องที่ผมใช้นอน ใช้ที่พักอาศัยจากเก็บผ้าที่แช่อยู่ในน้ำ ยี่สิบ วันมาแล้วนะฮะ น้ำตอนนี้สนิมขึ้นแล้ว ภายในห้อง บริเวณห้องพระนะฮะ ตอนนี้น้ำดำมาก มีหนอนตัวเล็กๆเต็มไปหมดนะฮะภาพข้างในฮะ ซึ่งมองไม่เห็นเพราะมืดมาก โดนตัดไฟออก สภาพตู้เสื้อผ้านะฮะ เสียหายหมดแล้วฮะ แต่ละตู้ราคาหลายพันบาท เป็นไม้อัด ห้องนี้ก็อาศัยพี่ชายอยู่นะฮะ ช่วยเหลือเฉพาะค่าน้ำค่าไฟ ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะแจก ห้าพัน ด้วยหรือเปล่า เพราะไม่ใช่หนึ่งบ้านเช่า ไม่มีหลักฐานในการเช่านะ เพราะเราเป็นแค่คนอาศัย แต่ของที่สะสมไว้เสียหายเกือบหมดฮะ รวม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำดำฮะ มันจะมีตัวหนอนตัวเล็กๆอยู่เยี้ยไปหมดเลยฮะ ในบ้าน เมื่อวานไป จะไปขอน้ำ อี เอ็ม น้ำยาชีวภาพที่เขต เขาบอกว่าหมดฮะ ไปไม่ทัน ไม่รู้ก็เอามาน้อยมากนะ ครับ สิ่งสกปรกโสโครกเต็มไปหมดนะฮะ หนูก็เยอะฮะในบ้านนี้ มันเข้ามาอาศัยแม้กระทั่งงู ผมเลยต้องระวังนิดหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไปก็ต้องล้างขา ให้สะอาดฮะ ยุงเยอะมากๆฮะ ยุงบินว่อนเลย คาดว่าปลายเดือนนี้ก็คงได้เข้ามาทำความสะอาด ถ้าน้ำยังมีการลดปริมาณอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้น้ำเท่าหัวเข่าฮะ ภายในบ้าน เสมอหัวเข่าเลยหัวเข่ามานิดหน่อย อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือเยียวยาด้านนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้เลยว่า ถ้าลักษณะอย่างนี้ ไม่ได้เช่าแต่เป็นผู้เพียงผู้อาศัย อยู่ในห้องห้องหนึ่งนี้จะได้รับการช่วยเหลือ ห้าพัน บาทหรือไม่ เพราะเท่าที่ฟังข่าวแล้วเหมือนตัวเองไม่มีสิทธิ์ได้อะไรเลย นี่ครับบริเวณในห้องบ้านในบ้านนะ สวัสดิ์จากเย็บผ้าที่สนิมขึ้นเคอะนะฮะ มีฟอง ฟองน้ำฟองอากาศ เกิดอยู่ทั่วไปนะบริเวณบ้าน ถ้าดูจากระดับตู้นี้ตั้งแต่น้ำท่วมมานะฮะ น้ำลดลงประมาณหนึ่งฟุต หรือหนึ่งไม้บรรทัดนะฮะ ระดับน้ำ ที่ท่วมชั้นนี้จนพองนะตอนนี้ ตู้นี้เริ่มพอง เป็นตู้เสื้อผ้ากับตู้ ไว้พระเครื่องนะฮะ ออกไปข้างนอกแล้วครับ น้ำเหม็นเหลือเกิน สู้ไม่ไหว วันนี้ไม่ค่อยสบายฮะเสียงแหบแล้ว ลุยน้ำมาหลายวัน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม วิดีโอคลิปวิดีโอชุดนี้ตั้งแต่ต้นจนจบจนจบ ผมจะลงข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ท่านที่ไม่เคยมาเยี่ยมบ้านจะได้รู้ว่าตอนนี้ระดับน้ำถึงไหนแล้วที่ซอยนี้ ในน้ำนั้นยังอยู่ระดับหน้าขาของผมนะครับ ระดับน้ำอยู่หน้าขา พวกเราครองชีพในสภาวะนี้ด้วยความยากลำบากมากนะ ขอบคุณทุกท่านที่นำอาหาร มาแจกครับทุกหน่วยงานนะขอบคุณทุกท่าน อย่างจริงใจนะฮะ ดูระดับน้ำนี้ดำมากๆเลยครับ